เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาได้เดือนกว่าๆนะครับก็เกิดเรื่องที่สะเทือนใจนะครับและอาจจะส่งผลกระทบต่อโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และการท่องเที่ยวของไทยได้เลยนะครับเมื่อมีการพบศพหญิงสาวชาวต่างชาตินอนเสียชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำบริเวณธารน้ำตกโตนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาโดยร่างถูกคลุมด้วยผ้ายางสีดำมีก้อนหินขนาดใหญ่ทับอยู่บริเวณศีรษะขาซ้ายโผล่ออกมาจากผ้ายางใกล้ศพพบกางเกงยีนขาสั้นและกางเกงชั้นในลักษณะคล้ายถูกถลกออกจากตัวนะครับคาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมานะครับก็ได้มีรายงานว่าผู้เสียชีวิตคือนางนิโคล ซาเวนไวคอฟนะครับสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเธอคนนี้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับซึ่งมีรายงานด้วยครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่รองหัวหน้าพิธีการทูตสหพันธรัฐสาธารณรัฐเยอรมนีนะครับใช้หนังสือเดินทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับและได้พักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางนะครับจนครบ สิบสี่ วันจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้ามาพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลวิชิตนะครับจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งและมาพบศพนะครับพบว่าเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับพลตำรวจโทกิตติรัตน์นะครับพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับก็ได้เรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในส่วนของพื้นที่จังหวัดเองแล้วก็ทางภาคแปดด้วยเพื่อติดตามแล้วก็เร่งรัดคลี่คลายคดีนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์และอยู่ในความสนใจของคนไทยและชาวต่างชาตินะครับเนื่องจากมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาภายใต้โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับโดยตำรวจก็ได้แบ่งทีมครับลงพื้นที่สอบสวนนะครับออกเป็นสามชุดด้วยกันครับประกอบด้วยทีมตรวจสอบไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตนะครับทีมตรวจสอบสภาพแวดล้อมบริเวณจุดเกิดเหตุและพื้นที่ใกล้เคียงครับทีมสอบสวนหาพยานบุคคลและพยานหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็หลังจากที่มีการประชุมด่วนนะครับพลตำรวจโทกิติรัตน์ก็ได้เปิดเผยว่าการที่มีการนำผ้ายางมาคลุมศพนะครับกึ่งห่อกึ่งคลุมนั้นเนี่ยทำให้วิเคราะห์ได้ว่าจะต้องมีคนนำมาคลุมไว้นะครับซึ่งสันนิษฐานว่าการเสียชีวิตนะครับอาจจะไม่ปกติส่วนที่มีกระแสข่าวทางโซเชียลมีเดียว่ามีเป็นการฆ่าข่มขืนหรือว่าข่มขืนแล้วฆ่าหรือไม่นั้นนะครับเรื่องนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะครับจะต้องรอผลการชันสูตรของแพทย์เท่านั้นนะครับหากดูจากสภาพศพที่มีการเปลือยท่อนร่างนะครับก็ จะพอจะสันนิษฐานได้ว่าคนร้ายไม่ได้ประทุษร้ายต่อทรัพย์สินนะครับเนื่องจากทรัพย์สินของผู้ตายยังอยู่ครบส่วนผู้ก่อเหตุจะมากับผู้ตายหรือว่าเป็นคนที่มาพบระหว่างที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในน้ำตกคนเดียวหรือไม่นั้นนะครับเรื่องนี้ก็จะต้องรอผลการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับทางจังหวัดภูเก็ตเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ททท.นะครับรวมไปถึงกงสุลสวิตเซอร์แลนด์ประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะครับแสดงความเสียใจต่อกรณีที่เกิดขึ้นนะครับหลายฝ่ายก็ย้ำว่าจะต้องเร่งรัดดำเนินการหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้โดยเร็วนะครับเนื่องจากว่ากรณีนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็ต่อโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับส่วนทางนายแพทย์ ส่วนทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับก็ได้เปิดเผยว่าผลการชันสูตรนะครับเสร็จสิ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับในส่วนของโรงพยาบาลวชิระเองแต่ว่า ยังต้องรอผลการชันสูตรอีกหนึ่งรอบซ้ำอีกครั้งนะครับของทางตำรวจเองนะครับเพื่อดูว่าผลการชันสูตรจะตรงกันหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไม่มีการแถลงว่าสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงสาเหตุอื่นๆหรือว่าเบาะแสอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็ยังต้องรอการแถลงข่าวจากผลการชันสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ตามนะครับพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้นะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีโดยยืนยันครับว่าจะนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีให้ได้นะครับขณะนี้ก็ยังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาวิเคราะห์แม้ว่าในที่เกิดเหตุนะครับจะพบหลักฐานหลายอย่าง แต่ก็ต้องใช้เวลาในการสืบสวนนะครับและก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดมากนักนะครับยังไงก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าเป็นการฆาตกรรมครับนี่ก็เป็นคำพูดของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ในวันนี้นะครับต่อมานะครับขณะที่นายอนุชาบูรพชัยศรีนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีรับทราบถึงกรณีดังกล่าวแล้วแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสืบสวนและจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้โดยเร็วพร้อมเน้นย้ำให้ทุกส่วนราชการเพิ่มความเข้มงวดดูแลนักท่องเที่ยวตามโครงการให้มากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันก็มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เร่งประสานหน่วยงานต่างๆเพื่อยกระดับมาตรการด้านสาธารณสุขและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติโดยเร็วนะครับพร้อมขอให้คนไทยช่วยกันรักษาภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดรายได้ให้กับประเทศต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับนายดอนปรมัตถ์วินัยนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ได้โทรศัพท์แสดงความเสียใจกับเอกอัครราชทูตสวิตนะครับประจำประเทศไทยไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยตนเองนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็จะประสานกับสถานเอกอัครราชทูตสมาพันธ์รัฐสวิตประจำประเทศไทยเพื่อรายงานความ คืบหน้าทางคดีอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการประชุมร่วมกันนะครับของทางผบตรเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเองนะครับรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนเลยนะครับเพื่อหารือแนวทางในการเเร่งดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับแล้วก็หาทางสร้างความเชื่อมั่นเรียกกลับคืนมานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในการประชุมช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีการพูดถึงมาตรการของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ว่ายังไงก็ตามจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับแต่เรื่องของการเพิ่มความเชื่อมั่นนะครับการเพิ่มความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรต่อไปก็จะต้องมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมนะครับขณะที่ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับผบตรก็ได้ลงพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีการตั้งศูนย์ทำงานนะครับปฏิบัติการตามหานะครับแล้วก็เร่งสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับล่าสุดก็มีรายงานว่าเริ่มมีการสอบปากคำแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผู้ต้องสงสัยนั้นนะครับก็ยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้นะครับมีรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไงต่อไปนะครับทาง workpoint Today จะติดตามและนำมารายงานให้ทราบโดยเร็วนะครับสามารถกด subscribe กันไว้ได้เลยครับ